ครับ สวัสดีครับ สาบัวหนองบัวแดงครับพี่น้อง สวยๆงามๆครับ นี่ ธรรมชาติได้ครับ ครับผม ครับไปเบิ่งรายละเอียดงัวกันเลยครับ ครับผมครับ ครับ สวัสดีปีใหม่ครับ เบิ่งรายละเอียดงัวกันเลยครับผม ครับ ชมเบิ่งเลยครับ ลูกได้ หกเจ็ดเดือนแล้วครับ ลูกครับแม่ซ้ำกันเลยครับพี่น้องครับ เพราะว่าแสนคุ้มครับพี่น้อง รถจองรถมัดจำนะครับ ว่า ก็มา ขึ้น เงินมาพ่อครับ แม่มาให้เอาว่าสันว่า <laughs> โอ้ หลายเจ้าหลายเสียแล้วนี่ครับที่รถนี่ครับ ก็มาต่อเฮาอย่างดิบดีสามชั่วโมง สุดท้ายแล้วไงแม่มาให้เอาครับครับก็บ่เป็นหยังครับ นี่เบิ่งเลยครับความสูงลูกนี่ร้อยยี่สิบห้าบวกลบเลยครับเบิ่งเลยครับ นี่ แม่ก็ร้อยสามสิบห้าบวกลบครับพี่น้อง ปล่อยตามใส่หญ้าใส่หยังครับไม่มีหญ้าหรอก ใส่เฟี้ยง ครับ ถือว่าสุดคุ้มครับเมื่อลูกแรกครับรับประกันแข้งขาขาตกขาถอนครับ เดือนหนึ่งได้ครับพี่น้องเด้อ ครับ ประกันเดือนเลยครับนั่นละ เปิดราคาไว้ สองหมื่นสามพันห้าร้อย งาม คนที่นี่ตัวอีสานนะครับ เครื่องดำเปื้อเปื้อ เลยครับ บ้าผมว่าสุดคุ้มนะ แม่ก็ลูกรับกันมาเหมือน ลูกน้อยๆเดือนสองเดือนดิว่าคุ้มลูกกันยี่แล้วครับ มันแยกขายก็ได้ดิผมก็ว่าอยากแยกหรอกมันว่าแล้วครับ เพิ่นโหลดครับปือลึกน้ำแต้มล่างย้อนโอนต้นครับสะดือปือลึกยังดำเปื้อๆนะครับ หางก็ถือว่าลามเลื่อยคอเขาลงมาพี่ล่ะครับ ถือว่าบ่เขินดีอยู่ครับ เพื่อนล่างลูกนี่อยากดังอยากไล่อยากมาแล้วครับก็ช่องข้อนี่ก็ก็งามนี่แหละครับก็น่าเกลียดครับ ด่างบอยอุบลพี่น้อง หูดำเต็มใบแม่คอขาดำครับเต้านมซีบ่มีติ่งครับ นมดีนมซีบ่มีติ่งเลย แม่ครับ งาม บ่ได้ผูกลูกมันสนิญาติมันแล่นไปหาหมู่ครับ เอาลงมาว่าได้กันเห็นหมู่ก็เข้าหมู่มาเปิด นั่นละลงมาให้หน้าครับ ก็เลยย่างป้องไว้ทางนี้ก่อนกับลัดลัดลูกมันไว้กันมันบ่มีผู้ใดลัดลูกให้ เนี่ยเบิ่งครับพี่น้อง บ้า ว่าสุดคุ้มนะผมว่า นั่นละ งามๆครับพี่น้องเลยได้สดๆผู้ใดมักลูกแรกครับ ที่ว่าโตก้อนนั่นก็ถือว่า แม่มันแก่โพด มันก็บ่ไปหยังครับเขาเจ้าก็ไปเลี้ยงได้กันพวกเขาเจ้าก็ไปเลี้ยงกันนี่แหละครับเขาเจ้าก็บ่เห็นว่าจั่งใดครับ เขาเจ้ามักลูกมันครับ ถ้าลูกมันก็คุ้มแล้วเนาะแม่นั่นเนาะครับ แสนถึงหมื่นห้าหมื่นหกนะครับ นี่สองหมื่นสามพันห้าร้อย ครับส่งให้ฟรีช่วยอีสาน ครับ ลูก หนังหนาดีเลยครับอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีครับ ขายลูกก็ได้เป็นหมื่นหมื่นกว่าแล้วล่ะเนี่ยเบิ่งแล้ว ความลูกมันใหญ่แล้วไหม ร้อยยี่สิบห้าร้อยสามสิบแล้วไหม ผมว่าติดตรวจท้องเนี่ยโทรหาหมอสิมาบ่มา ว่าข้าไป เอางัวออกลูกอยู่ เออเอา มีเวลาก็มาบ่มีเวลาก็บ่มา ผมก็สงสัยที่ถามเจ้าของเขาหรอกก็ว่า เป็นงัว มีพ่อพันธุ์นี่ครับคุ้มฝูงนี่ครับสงสัยอยู่ อาจจะซื้อสองได้สามเด้อพี่น้องให้พี่น้องไปรุ่นเอาเด้อผมว่ามันคืออยู่พอลูกมันใหญ่แล้วเนี่ย นั่นล่ะ ลูกมันใหญ่แล้วแต่บอกว่าคือยัง ลูกใหญ่ปานนี้มันสิบ่ทับหรอบ่คิดว่าอยู่สงสัยอยู่มันสิบ่ลอยทับติ เจ้าของบ่เห็นบ่ฮู้ก็เลย มันเป็นงัวกลุ่มงัว เจ้าบ้านพี่น้องงัวบ้านๆเฮา นี่ล่ะ ซื้อมาเขาเจ้าบ่ได้รับประกันนี่ครับน้ำบัตรเจ้า ซื้อแล้วขายแล้วก็แล้วเด้น้ำบัตร ขายแล้วก็บ่ได้ว่าทันนี้บ่ได้ รับประกันกันนี่ครับ เออเฮามาลงขายสิเฮาก็รับประกันกันครับพี่น้องบ่ต้องห่วงครับแต่ว่า ตั้งเที่ยคันมันผิดพลาดทางเทคนิคกันเฮาบ่เห็น ก็เฮาก็มีเวลาให้กันจักหน่อยขอเวลาจักหน่อยครับบ่โดนดอกครับ สิหมุนเวียนเปลี่ยนไปให้หามันผิดพลาดทางเทคนิค หาเฮาบ่เห็นอิหยังก็ได้ครับมันเป็นไปได้ครับ บางเที่ยเฮาก็ เบิ่งยากอยู่เด้กันบ่เห็นครับตั้งแต่กับเอาไปหรอกครับพี่น้องไปเห็นเขาบ่ไปหยังเดี๋ยวผมมีเวลาผมสินั่นให้ ครับ บ่ยากดอกแต่ว่าขอเวลากัน ครับ พยายามบ่โดนดอก ให้มันไปจบจบทีละคู่ทีละคู่กัน ให้มันพร้อมกันหลายทางหลายมันก็สิปวดหัวครับ นั่นล่ะ เอาเอาเรื่องนี้ก่อนทีนี้ สองหมื่นสามพัน ห้าร้อยครับ ส่งให้ฟรีเลยอีสาน ครับ ว่าได้นะนมดีๆครับนมซีดีนมซีบ่มีจริงเด้อครับแม่ ผมว่ามันได้สดดี สีแดงเข้มแดงจนแสบตาเครื่องดำเครื่องโบด ครับนั่นแหละ มามาใหม่ก็ธรรมดาจะตื่นกล้องผมจังน้อยแต่ว่าบ่เป็นครับ เบิ่งเลย ผมว่านี่แหล้วอนาคตไกลที่ใหญ่ไปไหนดีครับว่าแม่น ต้องตรงลงสองลงสามไปนี่โอ้ยร้อยสี่สิบบวกไปห้าร้อยสี่ห้าเลย ก็แค่ลูกแรกเนาะครับก็ซ้ำงัวสาวงัวก็สองปีกว่าดิบ่ทันพอสามปีเด้มันได้ลูกแล้ว ครับ นี่ เขียดเข้ายังก็งามดีครับจมูกบ่มีสีบ่มีแวงกับหูดี นี่ครับรับประกันตำหนิ เล็บก็ดีดีครับเล็บดีทั้งคู่หน้าคู่หลังมันสงสัยกล่องมันยางว่าเบิ่งกล่องมันยางมาเลียกล่อง นะพี่น้อง แต่ว่าก็บ่แพงหรอกจับได้ไปได้ คือว่ามันบ่พองวงแวงแวงหรอกว่าแล่นใส่คนดอก นี่งัวบ้านๆเฮาครับ นี่เอาไปเลี้ยงไว้เก็บรถนี่สงสัยผมมันซื้อหรอกผมทายอยู่นี่ สงสัยมันหยังก็สิว่า มาทายยืนทายอยู่แต่ก็สิว่า นั่นล่ะ นั่นล่ะ ยังมีเวลาก็ให้เว้าบรรยายให้จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้ออย่าสะรำคาญ อยากให้พี่น้องเบิ่งคักๆให้มันชัดเจน ปือลึงน้ำเต็มรางย้อนโอนต้นดีครับเนี่ย ผมก็ว่ามันส่งคือคือสิมีท้องอยู่จังไดก็บ่ฮู้ บ่มีเวลาตรวจก็ไปตามนี้แหละครับ ถือว่ากันมีลูกตกปอกมาอีกก็ถือว่า เพิ่นกำไรให้พี่น้องรอดครับดีไหมครับ พอมันสงสัยครับคันสงสัยรอดกับลูกสีไงลูก หกเจ็ดเดือนนึงสิแปดเดือนนึงสิมันสงสัยดิครับ สิทับมา ไปแล้วลูกไป ลงไปหาหมู่แล้ว ครับผม นางมาหากล่องครับ คนสิไปน้ำลูกนี่กับลูกไปสิไปนี่พอท่านผมสิรัดไปทางคนสิ นั่นแหละ ว่าอยากปล่อยเสียกว่าว่ามาไหม เอาครับพี่น้องครับขอจบคลิปไว้แค่นี้แหละครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผมครับครับ